โอ้โหคุณเห็นอะไรนั่นไหม <laughs> แม่งยืนเรียงกันเลยอะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันยืนนิ่งนะเพราะว่าผมปิดการใช้งานความคิดอยู่นี่ถ้าผมติ๊กออกเฮ้ยโอ้โห โอ้อาจารย์แดงอะไรกู กูแก่แล้วอีเออเอออาจารย์แดงโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ติดติดติด โอ้โห ท่านชัดชาติท่านชัดชาติมันวิ่งเร็วมาก โอ้โห ไอ้วิ่งช้าวะอ๋อไอ้ตาอ๋อ โอ้ ว้า อูอูมันร้อนแล้ว โอ้โหไอออกมาได้ไว้ออกมาได้ออกมาได้ ช้าเกินไปโอ้โอ้ ท่านชัดชาติกู โอ้ ไอ้ตาไอ้เชี่ยตา ตาอย่ามาดูดตาอย่ามาดูด go away man no no we can talk โอ้ ว้าว ไอ้ตาวิ่ง อ๋อ แม่งเอ้ยเฮ้ยตานี้แหละผมขับรถหนีแม่งเลย เฮ้ย ขับรถหนีแป๊บ อ่าได้รถมาละ โอ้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  โอ้โอ้ ใจเย็นอาจารย์ไม้ล่มโอ้รอหลุดอ้า เสกรถมาเป็นมึงไอ้เหี้ยรถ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  เอารถคันนี้แหละมา ไปไปไป อ่าไม่ตามอ่ะ แค่นี้ก็ตามไม่ได้แล้วเหรอ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ อ้าวหาย แกยังอ่อนหัดเกินอาจจะติดบั๊กอะไรแบบนี้ก็ได้เออนี่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว โอเคโอ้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 ถอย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 รถถอยรถถอยรถถอยว้าว ไปแล้ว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 อ้า เอาแล้วแม่งเข้าไปในตึก เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอาจารย์ล่มไม้กู เฮ้ยไม่ใช่ล่มไม้ไม้ล่มเออ โอ้รถติดโอ้รถติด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 ใจเย็นใจเย็น โอ้รถแม่งดิฟรถแม่งดิฟ ดูดูท่านชัดๆกับไม้ล่ม แม่ง โอ้ยอ้า อ้า เออไปแล้ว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 โอ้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  ขึ้นรถถังอ่ะอ่ะจะทำอะไรจะทำอะไรกูได้ไหม เออโอ้โอ้
คุณไม่รู้อ่ะ
รถถังรถถังแม่งพัง
แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
เอ้า สวัสดีครับ <laughs> เขาจ้องจะเล่นคุณ <laughs> ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้อ้ายรถตกว้า เฮ้ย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 อย่ามาเซ็ตจอดแถวนี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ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 ้ยรถรถแม่งดิบรถแม่งดิบรถแม่งดิบโอ้โอ้ โอ้ นู่นไปไปนู่นไปโอ้ยแม่งมาแล้วท่านชาติท่านชาติ มาแล้วท่านชาติ โอ้โห วิ่งเร็วเกิน โอ้ โอ้ โอ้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  วิ่งจุกวิ่งจุกวิ่งจุกเฮ้ยวิ่งจุกวิ่งจุก จุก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 อ้าวเอาจุกจุก จุกจุก จุกอ้าวมาเราอยากรู้ว่าท่านชาติชาตินั้นจะทำลายรถถังได้ไหมซึ่งสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือไปหาท่านก่อน ท่านน่ะ ได้อยู่ตรงนั้น โอ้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 เอาควันอะไรวะอ๋อ โอ้ยมองไม่เห็น เฮ้ยนั่นไงท่านชาติชาติ โอ้ย ท่าน ท่าน ท่านใจเย็นท่าน ท่าน ท่านไปท่านท่านรถถังเอือมาผมสงสัยมานานแล้วว่าเราจะ เราจะฆ่าไอ้พวกบอท อะไรแบบเนี้ย เราจะเราจะฆ่ามันยังไงวะนี่นี่นี่ อ่ะปิดไปก่อนเลย มาอยากรู้เหมือนกันว่าจะฆ่าตายไหมเริ่มจากเอาปืนนี้ยิง มันฆ่าไม่ตายวะ ระเบิดนะ โอ้โหระเบิดก็ไม่ตาย อาร์ พี จี อ่ะ อาร์ พี จี ยัดก็ไม่ตาย อ๋อผมรู้แล้วอ่านี่เมื่อตะกี้นี้อาจจะมีท่านชัชชาติอยู่ก็ได้เออใครจะไปรู้อ่ะท่านแข็งแกร่งมากเลยท่านอาจจะปกป้องเพื่อนของเขาเพราะฉะนั้นมา เราลบท่านออกไปแล้ว เราลองมายิงดู ฮะไม่จริง ร่างทรงของท่านยังอยู่ โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่แล้ว โอ้โห ฆ่าไม่ตายเว้ย ไม้ล่มอาจารย์ไม้ล่มก็ไม่ตาย โอ้โหอาจารย์แดงก็ไม่ตายตะยมทูตก็ไม่ตายโอ้งั้นต้องวางระเบิดเยอะๆอ่าเนี่ย วางระเบิดเยอะๆเลยผมจะทำการกดระเบิดภายในสาม สองหนึ่ง ไม่ไม่ตาย กูจะทำยังไงให้มึงตายวะ <gasps> ไม่จริง Aimbot activated เฮ้ย แม้แต่ aimbot ก็ยังทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> เกินไปไหมมาเดี๋ยวลองเผาดู วางน้ำมันเยอะๆเลย อ่ะเผาดิ เฮ้ยพูดเป็นเล่น ขนาดเผาแล้วมันยังไม่เป็นอะไรเลยวะไฟเผาก็ไม่ได้ aimbot ก็ใช้ไม่ติด เราลองมาใช้ทอร์นาโดกันดู มา หนึ่งสองสามปั๊บ โอ้ย what the fuck แม้แต่ทอร์นาโดยังทำอะไรไม่ได้เหรอเนี่ย เออ กระนำ กระนำ กระนำดีวะ เฮ้ยเอ้ยเออชนโอ้ แม้แต่แม้แต่รถถังทำอะไรไม่ได้อะโอ้โหมีมีไอ้ปืนนี้ปืนที่ทรงพลังที่สุด <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยยิงใส่ตัวเองทำไมล่ะมาทำไมมันแข็งแรงกันยังวะ เนี่ย โอ้ยแหลกเกิน <laughs> ผมชักจะหมดความอดทนแล้วตอนนี้ผมมีแค่ไอ้ระเบิดนิวเคลียร์นี่ เพราะฉะนั้นก็ มา ระเบิดนิวเคลียร์ โอ้โหเกิดกันไม่ได้เอ้ยนี่ไง มาผมผมวางระเบิดนิวเคลียร์ยิงนิวเคลียร์ใส่ขนาดนั้นมันจะตายไหม เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เฮ้ยทำไมได้ยินเสียง <laughs> ขนาดระเบิดนิวเคลียร์มันยังทำอะไรไม่ได้เลยวะอะไรวะ clear up everything แม่ง <laughs> เนี่ยแค่นี้มันก็ตายแล้วเออ